จ้าแฟนคลับทุกคน มื้อนี้ยายจาไมก้าพาม่วนเด้อจ้า เข้าป่าหาเห็ดเด้อจ้า มื้อนี้ หมานบ่หมานก็ติดตามได้เลยจ้า
สวัสดีครับ
ให้จะได้เฒ่า
พอเราดอกนึงพี่น้อง
เห็ดหยัง เห็ดหยัง
ไข่เขียวเลยคือ
จ้า
ไข่เขียวอีหลีเหรอพี่น้อง
ให้เบิ่ง ให้เบิ่งเฒ่า เออ เห็ดเขาไข่เขียว อุ้ย น้ำล่มปะลองงองเลย
น้ำท่วมล่มปะงองเลยพี่น้อง
<laughs> หมานหมานแล้วเด้อจ้า ดอกแรกแหกหมานเด้อจ้า เพราะอันนี้อยู่ตรงเนาะเจ้าเนาะ
ก็อยู่ วางไว้ก่อน
จ้า มื้อนี้มากับ
ที่ห้อง
มื้อนี้มากับตาทองเด้อจ้า ลูกเขยกับลูกสาวบ่ได้มา ลูกเขยลูกสาวไปทำธุระเด้อจ้า พาลูกชายไปรายงานตัวเด้อจ้า วันที่ 19 จ้า 29 <laughs> ยายเว้าผิดบ่ถืกเด้อจ้า ยายเว้าผิดก็ขอโทษขออภัยเด้อจ้า ลงหน้าลงหลังกันสิแหละยาย ตาทอง เห็ดหยังล่ะตาทอง
ละโงกเหลืองพี่น้อง
พ้อเห็ดละโงกเหลืองน่ะเด้อจ้า ดอกที่สองเด้อจ้า คือจั่งมันบ่ออกเป็นหมู่เนาะเฒ่าเนาะ
มันบ่เห็น
มาเด้อ มาเด้อ มาเก็บกับยายเด้อ จั่งใดกะ ได้บ่ได้ก็สู้เยี่ยม
ตัวนี้เห็ดเผิ้งอีหยัง
เห็ดหยัง ให้เบิ่ง เออ เห็ดเผิ้งกระจ้อนได้เฒ่า
สองดอก
สองดอก เก็บ เก็บเด้อพี่น้องเด้อ นี่จ้า สองดอกเด้อจ้า ให้เบิ่งเฒ่า งามงามงาม เอามา ตัดขา ให้เบิ่ง เออ เห็ดเผิ้งกระจ้อนเด้อเฒ่า เห็ดเผิ้งหวาน เขาเอิ้นเรียกเห็ดเผิ้งหวานเด้อจ้า โอ้ย จะได้มันแนมบ่ใครเห็น เห็ดละโงกเหลือง
แม่นจ้า เนาะ
แม่นแม่น
ไข่มันนี่
แม่นอยู่จ้า
มันเฒ่าจังซี่จะหาดอก
โอ้ย มันเป็นหมู่ตัวมันเฒ่า พอได้บ่เฒ่า พอล้างบ่
บ่
ติ บาง เออ ไข่หนึ่งเด้อพี่น้อง
นี่ไข่หนึ่งพี่น้อง
เสียงหมู่เพิ่นมาเด้อพี่น้อง เสียงหมู่เพิ่นหลายๆ เด้อพี่น้อง ได้เท่าใดก็เอาเนาะพี่น้องเนาะ ให้คิดฮอดยายครับ เบิ่งยายให้เด้อ ให้เฒ่าไปทางใด
ให้ นี่ห้อยๆ อยู่นี่ ดอกน้อย
ๆ นี่เด้อจ้า ดอกหนึ่งเด้อจ้า
ฝนตกหลังเลยมัน
<laughs> ดอกน้อยเนาะ ดอกหนึ่งเด้อจ้าเด้อ
ไข่ดอก
ไข่เห็ดละโงกงามๆ สวยๆ เด้อจ้า มาเก็บ ดอกหนึ่งเด้อจ้า คือมันออกเป็นหมู่เด้ล่ะเฒ่า นี่ โอ้ ดอกงามๆ สวยๆ เด้อจ้าเด้อ นี่แหละ แซ่บอีหลี เห็ดเผิ้งตัวนี้ กระจอยเห็ดละโงกเด้อจ้า สองไข่เด้อจ้า อีกไข่หนึ่งจ้า เก็บเด้อจ้า อู้ งาม แตกระแหงเลย หมานๆ สองดอกเฮียงกันเด้อจ้าเด้อ ตาทองอยู่ใกล้เอาโพด ยายเลยเก็บนี่ เห็ดระโงกเหลือง เห็ดระโงกขาว บ่ทันได้เบิ่งไข่มันอยู่จ้า เห็ดระโงกหยังล่ะเฒ่า
เหลืองพี่น้อง
เหลืองนะ ไข่เห็ดระโงกเหลืองเด้อจ้า สองไข่ เห็ดระโงกเหลืองอีกเด้อจ้า อยู่ใกล้ๆ กันเลยจ้า
กำลังจูมพี่น้อง
โอ้ กำลังจูมงามๆ พี่น้องเอ้ย ให้เบิ่งเฒ่า
ไข่มันพอ
อู้ ไข่ใหญ่ มา มา มา
สวยเนาะพี่น้อง
สวยงาม อู้ งามดี แกงอย่างยายเชียร์ไปลองงองเลย เห็ดเผิ้งหวาน ออกอันนี้
เห็ดโพดโพน เห็ดโพดอยู่แล้ว
เห็ดระโงก
โงกเหลืองพี่น้อง
จังได๋จังเห็นอันเดียวเนาะ
เห็นแต่ดอกเดียว
ไอ้ดอกจูมมันอยู่ไสพี่น้องเอ้ย มาลุ้นหาในกันแน่จ้า เห็นบ่พี่น้อง ระโงกใหญ่ อุ้ย ไข่มันอันนี้ มันบานเด้อพี่น้อง คือเห็นดอกเดียวจ้า อู้ อู้ ระโงกเหลือง งามเนาะพี่น้อง ใหญ่เนาะ อู้ เบิ่ง เบิ่งพี่น้อง เออ มาเด้อ มาเด้อตาทอง เฮ้ย แกงนี่หวานไปเลยแหละพี่น้องเอ้ย งามงาม เห็นดอกเดียวไหมเฒ่า เออ ตาทองหัวหมา เอาเฒ่า เอา โอ้ย งามดีเนาะ เอาเบิ่ง เบิ่ง เอาในกระตา เอาใส่ในกระตาเบิ่ง โอ้
โงกเหลืองมันก็เฮ็ดอุบปุ่มอยู่พี่น้อง
ไข่คือไข่ไผวะ คือไข่ตาทอง <laughs> พ้อดอกหนึ่งอีกแล้วเด้อจ้า นี่กำลังออกเด้อจ้านี่ เห็นหงบ่ เห็นบ่จ้านี่ กำลังออก คือเห็นไข่เดียวอยู่วะ โดนๆ ค่อยพ้อเด้อจ้าเด้อ อีกแล้วเด้อจ้า เห็ดระโงกเหลืองนี่ พ้ออย่างเอาเทื่อละดอกเลยจ้านี่ มาออกเป็นหมู่เลยวะ ไข่งามงามเด้อจ้าเด้อ มาเก็บกับยายเด้อ แกงสิแซ่บแซ่บหวานเลยแหละ เห็ดระโงก หมานหมานแน่เด้อจ้า เจ้าโคกเจ้าป่าเจ้าเขาเจ้าดงก็ได้
เป็นลักษณะนี้เนาะ เห็ดเผิ้ง
เออ เห็ดเผิ้งสาดเลยจ้านี่ เออ นี่แหละ ขาอันนี้นี่ เออ จ้า นี่ เอาบ่ได้ดอกเฒ่าตัวนี้ เอาวางไว้ก่อน เก็บเบิ่ง เก็บเบิ่ง เออ ตัวนี้เอาได้เฒ่า
เผิ้งสาด
เห็ดเผิ้งสาดเด้อจ้า เห็ดเผิ้งขาแดง เผิ้งสาดนี่เขาว่าเด้อ นี่จู้มัน เออ
จู้ก็เสีย
เออ เอาบ่ได้อีก <laughs> ไปทางเพิ่นหมดล่ะ นี่ ตัวนี้จังเอาได้
พี่น้อง
ได้สองดอกเด้อจ้าเด้อ
ตัวนี้ไว้ถ้าเป็น
เอา ปกไว้ โอ้ เห็ดเผิ้งอีกแล้วเด้อจ้า เอาได้บ่น้อนี่ อู้ย เอาบ่ได้ บ่เอาดอกเนาะจ้าเนาะ โงกอีกแล้วเด้อจ้า
ไข่เห็ดระโงกเด้อพี่น้อง
โงกหยังเนาะเฒ่า
บ่ขาวก็เหลืองเลยพี่น้อง
<laughs>
เบิ่งเด้อพี่น้อง แผ่หัวมันก่อน เหลืองพี่น้อง
เหลืองจ้า เหลือง สองดอกเฮียงกันเด้อจ้า
คู่หนึ่งพี่น้อง
คู่หนึ่งเลย เจอกันเป็นคู่คู่ อุ้ย แกงแบบนี้มันแซ่บเด้อ
พอกู
ให้เบิ่ง เบิ่งกะตามันกันเด้อจ้า โอ้ย พอได้กินได้อยากแล้วเนาะจ้าเนาะ
นัวเลยเด้อพี่น้อง
เออ เหลืองเด้อจ้า
เห็ดระโงกเหลืองเด้อพี่น้อง ไข่
โอ้ย ย่างเป็นกิโลเด้อจ้า เจ้าค่อยพ้อ
กำลังงามๆ
คนเขาหาหลายหลายเด้อพี่น้อง เขาเฮี้ยงเอาก็มันสิบ่พ้อ ด้นๆ ค่อยพ้อ
พ้อห่างๆ พี่น้อง เห็นบ่พี่น้อง
งามเนาะ
กำลังสิพ่นดินโผล่ออกมาพี่น้อง
สีเหลืองอร่ามเลย
อีกไข่หนึ่งพี่น้อง
เห็นบ่จ้า สู้เยี่ยม รักนะ จุ๊บจุ๊บ
พี่น้อง
ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์เด้อ ให้ยายด้วยดีเสมอมา ให้ยายหมานๆ อีกแน่เถาะ ย่างเป็นกิโลแม่พี่น้องเอ้ย นี่กะ 3 โมงแล้วเด้อจ้า ได้เห็ด พอป่นก็เอาดอกเนาะพี่น้องเนาะ 3 โมงแล้ว แดดขานี่แล้วเด้นี่ จะได้ก็หาไปเรื่อยๆ เล็มไปเรื่อยๆ เด้อตาทองเอ้ย พูนกำลังย่างไปเพราะนะ โอ้ย พวกเห็ดละโงก ดอกหนึ่ง ดอกน้อยๆ แหม ละโงกขาว แม่นบ่นี่ พี่น้อง <laughs> ยายอาจนี่แม่นอยู่เด้เนาะ ละโงกขาวนี่ มาเบิ่งเบิ่งเอา ย่างโดนๆ พ้อเห็ดละโงกขาวดอกหนึ่งเด้อพี่น้อง นี่ที่ยายเก็บบางหนึ่งนี่ เห็ดละโงกขาวนี่ นี่ยังดอกน้อยอะโพด นะ เก็บ เก็บ นะ บักอึเด้อจ้าเด้อ นี่ แกง นี่ ดอกจั่งซี้มันแกงแซ่บได้ เห็ดบักอึนี่ ดอก นะ เขาว่าบักอึแหละเนาะพี่น้องเนาะ งามงามแซ่บแซ่บ เห็ดข้าวแป้งเด้อจ้านี่ เห็ดข้าวแป้งหรือเห็ดดินสองดอก หมานหมานเด้อจ้า <laughs> จั่งใดตาเพ็ง หมานบ่ตาเพ็ง โอ้ เต็มมือเลยเนาะตาเพ็ง โอ้โหโห โอ้ หมานอยู่ตัวเนาะตาเพ็ง โอ้ ได้แต่ดอกงามๆ ตัวนี้ ยายอาจ โอ้ ยายอาจ เออ ตาเพ็ง ไปหมานหมานเด้อ มาหาเจอกันอีกแล้ว เขา <laughs> จ้า โอ้ เดี๋ยว ตาทองพ้อแล้วเด้อจ้า มัวแต่ทักทายกะ มารถเดียวกันเลยกะหักหนีไกลกันเด้อจ้าเด้อ ต่างคนต่างหาเนาะจ้า ตาทองพ้อแล้วเอิ้นแล้ว เดี๋ยวยายสิไปเก็บก่อน เผิ้งหวานเด้อจ้า ดอกหนึ่งแตกระแหงเลยจ้า
งามที่สุดเลยพี่น้อง
แกงนี่เลยสวานแซ่บนัวเลย เหลืองอุ้ย อู้ย น่าจะออกเป็นหมู่เนาะเฒ่าเนาะ เสียงรถเขาเด้อพี่น้องเด้อ
แนมเห็นแต่ดอกเดียวแม่พี่น้อง
พี่น้องเอ้ย นี่ ไข่มันกำลังบุกออก ไข่เห็ดระโงกเหลือง แม่นบ่จ้า อาเฒ่าเบิ่งเบิ่ง
บ่ฮู้จ้า
เออ สองไข่ละเฒ่า เอา มาเบิ่ง ปาดเบิ่งเบิ่งเด้อจ้า เห็ดระโงกเหลืองเลยเด้อจ้า
เหลืองห้อยๆ อยู่พี่น้อง ไปสิฮอดหนทางแล้วตัวนี้ แนวว่า
มันพ้อแล้วเด้อจ้า เห็ดระโงกเหลือง จูมมัน
ดอกหนึ่ง
จูมมันดอกหนึ่ง นี่บานมันดอกหนึ่ง เอื้อ อื้อ
งามๆ
พี่น้องเอ้ย
พญา
ปวก พญาปวก พี่น้อง
เด้อพี่น้อง
ญาติ ญาติ ญาติพญาปวก
เอาเด้อพี่น้อง
เด้อจ้าเด้อ
อุ้ย ขึ้นมาแล้ว
เออ ขึ้นมา
จูมหนึ่งเด้อพี่น้อง
จูมหนึ่งเด้อจ้า
จูมหน่อยๆ สวยๆ
งามงาม
รอ
รอคือเก็บเนาะ อุ้ย ย่างเป็นกิโลพ่วมพออยู่เด้อพี่น้องเอ้ย
นี่เด้อพี่น้อง
เด่นเขาเลยจ้านี่
น่ะ
เห็ดระโงกเหลืองเด้อจ้า มาเด้อ มาเก็บนำยายเด้อ แกงแซ่บเด้อ มาเอานำยายนำ
ดอกที่สองเด้อพี่น้อง ไข่ที่สอง
สู้เฒ่า
สู้อยู่แล้วเนาะพี่น้อง
หาเล็บมันสิเลยเนาะจ้า จังสิได้กินได้อยากเนาะจ้า นั่นเด้ไข่หนึ่งบ่ นั่นนั่น บ่แม่น ไง ไงตลกจด หลายหลายเด้อพี่น้อง คนหาหลายหลาย เออ โอ้ มื้อนี้สู้ เมื่อยกว่าซุมื้อเด้อ เพราะแต่ฉีดยานี่ ยาย เออ ลมว้อยๆ แล้วเด้อจ้า เพิ่นสิพาไปโคกใหม่ล่ะ <laughs> เฒ่าทองย่างไปหารถแล้ว ยายนั่งเซาโฮมอยู่ ยายเลยถ่ายให้เบิ่งบรรยากาศ น้ำ อันนี้เด้อจ้า หม่องนี้ น้ำหม่องยายเคยมากินมาอยาก แต่กี้เขามีเป็นแพอยู่ เดี๋ยวนี้แพหาย โอ้ยจ้า นี่หม่องนี้ หม่องยายมาหาเห็ด หม่องยายมาหาเห็ดอันนี้เด้อจ้านี่ เห็ดตับเต่าเด้อจ้า นี่ท่วมหมด นี่ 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 เบิ่งติล่ะ มันขึ้น เด้อจ้าเด้อ นั่นเด้ หม่องยาย หม่องเขาขับรถจอดไว้นี่ ท่วมหมดเลยจ้า มันสิบ่มีแล้ว บ่ได้แล้ว บัดนี้บ่ได้หาเห็ดตับเต่าติ มันท่วมหมดเลยจ้า เฮ้ย เนี่ยเบิ่ง เด้อจ้าเด้อ หาเห็ดตับเต่าเด้อจ้าหม่องนี้ โอ้ย น้ำขึ้นแฮงอะแท้จ้าเนาะ น้ำขึ้น เห็ดตับเต่าท่วมหมดเลยจ้า แมงตับเต่าออกลูกข้างหลังเนาะ เห็ดตับเต่า จอดรถหม่องนี้เลยจ้า ย่างไปเรื่อยๆเด้อจ้าเนาะ โอ้ย ท่วมขึ้นมาสูงคักเลยพี่น้อง ถึงหนทางพอดีเด้อพี่น้องเด้อ หม่องจอดรถแถว เพิ่นออกมา คนเข้าไป คนออกมาเด้อพี่น้องเด้อ ได้หลายบ่จ้า บ่ บ่แล้ววะ นี่ยายพ้อเลยเด้อจ้า มาโคกใหม่เด้อจ้า นี่มาพ้อเห็ดขอนเห็ดบดเด้อจ้า งามงามเด้อจ้า กำลังเป็นปากปิ้งเลยเด้อจ้าเด้อ นี่เห็ดบดเด้อนี่ เห็ดขอนหรือเห็ดบดนี่ อู้ เป็นปากปิ้งงามอีหลีเด้อพี่น้อง เห็ดขอน ที่เขาเคี้ยวหมากเขาเอิ้นเห็ดอิหยังวะ ขอนหยังวะ ยายก็หลง ขอนอิหยัง ขอนที่เขาเคี้ยวหมากนี่ ขอนหยังดอก ยายหลง แจ่ว อันนี้บดได้อยู่เด้อจ้านี่ ป่นได้อยู่เด้อจ้านี่ โอ้ เปลือกขะยอมจ้า เห็ดขอนขะยอมเด้อจ้านี่ งามเด้อจ้า นี่เหมือนปากปิ้งเลยเด้อจ้า อ่อนๆเลยเด้อจ้านี่ อ่อนดีนี่ ยายสิเก็บให้เบิ่งเด้อจ้า นี่จ้า นี่อ่อนๆ งามๆ อู้ ยายจะเอาไปบดเด้อจ้านี่ อู้ กำลังปากปิ้งเลยพี่น้อง งาม งามเด้อพี่น้อง อุ้ย เสียดายน้อยโพดเนาะพี่น้องเนาะ นี่งามเด้ เห็นบ่พี่น้อง เห็นบ่ งามๆนี่ กำลังเป็นปากปิ้งเด้อจ้านี่ ยายจะเก็บให้ดู เป็นปากปิ้ง แล้วยายเก็บกองไว้ ยายเก็บไม้ มาเด้อพี่น้อง มาเด้อนี่ มาเก็บนำยายเด้อนี่ เห็ดแบบนี้เลยแซ่บ เอ้ย ลาบก็แซ่บ แกงก็แซ่บเด้อจ้าเด้อ กำลังเป็นปากปิ้งเด้อจ้านี่ งามงาม เห็นบ่พี่น้อง นี่ เห็นบ่ เห็นบ่ งามดีเนาะพี่น้องเนาะ อ้อ เห็ดบักอึเด้อจ้า เห็ดบักอึ โอ้ย เห็ดโพนบ่ออกดอก บ่เห็น เห็นแต่เห็ดบักอึเด้อจ้านี่ สองดอก สามดอกเด้อจ้า เห็นบ่ พี่น้อง เห็นบ่ จั่งใดก็เล็มไปซั่นแหละเนาะพี่น้อง จั่งสิได้แกง ยายพ้ออีกแล้วเด้อจ้านี่ เห็ดขอนอีกแล้วเด้อจ้านี่ กำลังเป็นปากปิ้งอีกแล้วเด้อจ้า นี่ขอนหนึ่งเด้อจ้า จ้า พ้ออีกแล้ว เอาไปลาบแซ่บแซ่บเด้อจ้า กำลังเป็นปากปิ้งอีก มันบานนี่กำลังอ่อนๆอีกเด้อจ้านี่ เห็นบ่จ้านี่ อ่อนดี หือ เอาไปแกงก็หวานเด้อนี่จ้า เห็ดขอนเป็นปากปิ้งเด้อจ้า งามๆเด้อจ้านี่ นี่ เห็ดเปลือกขะยอมเด้อจ้า กินได้เด้อจ้า เพิ่นเคี้ยวหมากเพิ่นยังเคี้ยวได้จ้า คันยายเว้าผิด ยายขอโทษขออภัยเด้อจ้า <laughs> ยายก็หลงหน้าหลงหลังเนาะ โอ้ พอได้กินได้อยากอยู่เนาะจ้านี่ เออ ดอกงามดี เออ ยังยายอาจได้จักดอกยายอาจ โอ้ ย่านมันไหวเมื่อใดเนาะยายอาจเนาะ ยังวะ พี่น้องเอ้ย ได้ส่ำนี้ก็ พี่กล้วย เอ๊ะ ได้จักดอกตาทอง
ได้สองดอก
เอา ของข่อย ปาดให้ข่อยนี่เด้อ อันนี้เด้อพี่น้อง ของยาย
นี่ละ
เออ ไปปาดดูหื้อ เอา เห็นบ่พี่น้อง เห็นบ่ โอ้ พอได้แกง พอได้กินได้อยากอยู่เนาะพี่น้องเนาะ
อยากได้แกงอยู่
<laughs> แป้งเด้อจ้า คือเห็ดขาวนี่มันเหี่ยวหมดแล้วเด้อจ้านี่ เหี่ยวหมดแล้ว มาเอาไม่ได้ดอกจ้า มันก็สิวายไปซะเลยเนาะจ้าเนาะ บ่ เอาไว้ ออกไปหารถเฒ่าเอ้ย มันบ่พอ ได้ก็ได้พอแกงก็เอา ได้ไม่ได้ก็บ่ซีเรียส <laughs> ได้ก็บ่ได้ บ่ซีเรียสดอกจ้า สู้ สู้ เจ้าสู้ เยี่ยม รักนะ จุ๊บจุ๊บ เฮ็ดข้าวแป้งนะ <laughs> เดี๋ยว เดี๋ยว ดอกใหญ่บ่จ้า หาย หาย โอ้ย สะเทือน สะเทือน หายเจ้าเฒ่า หาย โอ้ ผ่อนเอาเห็ดบ่นี่
ผ่อนเลย เห็นเห็ดข้าวแป้งเห็ดดินเลยพี่น้อง
เห็ดข้าวแป้ง เห็ดดินเด้อพี่น้อง เห็ดโพนบ่
ผ่อนแป๊บเดียวหนึ่ง
เห็ดโพนไปทางใดหมดบ่ออกบ่ สาวเจยสิได้หลายบ่ สาวเจย
งาม งาม งามงามเลย
สาวเจยไปกับลูกวิทย์ทางไหนบุ โคกเจ้าของบ่ กำลังมาหารถเด้อจ้าเด้อ <laughs> พอดอกหนึ่งก็พอน
มันพอแล้วมันมีแฮงพี่น้อง โอ้ย เห็ดดิน
เห็ดดินเด้อจ้าเด้อ เห็นบ่จ้า นี่เห็นบ่
คือเห็ดขาวหน่อยแหละพี่น้อง
ก็แห้งแล้งเนาะ มันก็นับมื้อแต่มันเสียนี่แหละเฒ่า นับมื้อแต่
เริ่มนับมื้อแต่สิแห้งแล้วพี่น้อง
สิแห้งสิแล้งไป เขาก็สิเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำแล้วเนาะพี่น้องเนาะ บัดนี้ เออ
ก็สิยากลงเขาลงน้ำเพิ่น สิบาดที่นี่
เพิ่นสิบ่ออกให้เก็บแล้วบ่ จะได้ก็สิค่อยหาค่อยหยังไปซั่นแหละเนาะพี่น้องเนาะ รักนะจุ๊บจุ๊บ <laughs> ตาทองร้องเพลง บ่เมื่อยบ่เฒ่า จักร้องเพลงเดียว แม่นหยังเฒ่า
เห็นเห็ดดินแล้วเด้อพี่น้อง มาแม่เข้ามา
ไหเฒ่าไห เห็ดหยังกะ พอเก็บได้แต่เห็ดดินตั๊ว
อย่าเหยียบเด้อพี่น้อง
ไห มาเด้อพี่น้องมาเด้อ ไหเฒ่าไห
แม่เห็ดดินพี่น้อง
เห็ดหอ เห็นฮุงบ่ เห็นหอ
เห็นฮองบ่พี่น้อง
เห็ดข้าวแป้งเด้อจ้าเด้อ
เห็ดดินสวยๆ
จั่งใดก็ค่อยเล็มไปเลยเนาะพี่น้อง จั่งสิได้กินได้อยาก คันบ่ร้องเพลง คันบ่ลำก็เลยบ่ได้เนาะเฒ่าเนาะ
เออ เราบ่ โอ้ เราก็มักม่วน
มาอีกแล้ว <laughs> นิดหน่อยค่อยเล็มไปเลยเฒ่า
เห็นบ่พี่น้อง
เห็ดน้ำหมอกเนาะ
ไปกินหมด ฝนแล้วมันก็เลยแห้งหน่อย
อุ้ย พี่น้อง ยัง 2 กิโลพัว มาพ้อเห็ดโพนดอกแรกแหกหมานเด้อจ้าเด้อ <laughs> โอ้ย ดอกกำพร้าแท้เนาะ พี่น้อง ส่ำนี้ก็เอาไปตื่มกันไปเนาะพี่น้องเนาะ มาเอาป้อนมือมาเก็บ เอาไปป่นจ้า โอ้ย เห็ดน้ำหมากอีกเด้อจ้า พ้อใกล้ๆ กันกับเห็ดโพน เห็ดเขาไข่เขียว พ้อใกล้ๆ กันเด้อจ้า เห็ดน้ำหมากมันจะออกเป็นหมู่บ่จ้า ตาทองอยู่รถพุ้นจ้า ไปย่างออกมาคนเดียว หาเบิ่ง ตื่มกันไป หมานบ่หมานก็สู้เยี่ยมนะจ้า เพลแล้วเนาะพี่น้อง ได้พอกินพออยากอยู่เนาะจ้าเนาะ มาฮอดเฮือนแล้วเด้อจ้าเด้อ ได้พอกินพออยากอยู่ เห็ดโพน เห็ดโพน เห็ดผสมเด้อจ้า เห็ดเขาไข่ เห็ดทั่วทีปเด้อจ้า นี่ได้พอกินพออยากอยู่เด้อจ้าเด้อ ถ้าชอบ ยายมาฮอดเฮือนแล้วเด้อจ้า ถ้าชอบคลิปยายคลิปนี้ ยายไปหาเห็ดกับตาทอง ถ้าชอบคลิปยายคลิปนี้ก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้ยาย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดตะไคร้ กดกระดิ่งนำเด้อจ้า กดคอมเมนต์นำเด้อจ้า ถ้าผิดพลาดประการใดยายขออภัยเด้อจ้า โรคภัยอย่าไปใกล้ไปไกลเด้อจ้าเด้อ แฟนคลับทุกผู้ทุกคน สวัสดีจ้า รักนะจุ๊บจุ๊บ สวัสดีจ้า รักนะจุ๊บจุ๊บ บ๊ายบาย